สามีของคุณอังคณาท่านทนายสมชายนีรภัยจิตใช่ไหมครับ <laughs> ผมรู้ดีเลยนะครับผมรู้ดีเลยคดีนี้นะครับ คดีนี้ ท่านสมัยนั้นนี่ เดิมเลยนะเฮียเขากล่าวหาผมเลยนะครับว่าอุ้ม สามีคุณ ว่าอุ้มทนายสมชายนะครับ อุ้มทนายสมชาย ผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ความซวยเนี่ยมันมาที่ผมไงนะครับ นะครับไม่อยากจะเล่าย้อนไปนะครับ เรื่องนี้ผม คือรถของทนายสมชายเนี่ย หายไป แล้วไปทิ้งในเขตบกนสอง ทิ้งในเขตบกนสอง ซึ่งพี่แต้มเนี่ยวิชัยสังวภัยเนี่ยเป็นรองผู้บังคับการอยู่ นะครับ และเขาก็เช็คโทรศัพท์ผม ว่าผมเนี่ยเข้าไปเบียดโทรศัพท์ไปที่ แถว จุดที่เกิดเหตุแถวลาดพร้าว ที่จริงผมไปซื้อสเมิร์ฟตัวดูดน้ำครับแล้วผมก็ติดต่อลูกน้องผม สาเหตุมาจาก วันนั้นผมเพิ่งกลับมาจาก นราธิวาสไปปัตตานีนราธิวาสนะครับไปคุ้มกันท่านพลเอกสรร สรุตานนท์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเวลานั้นนะครับ ลูกน้องผมก็โทรมารายงานนะครับ ว่า ไอ้จอมปลวกใหญ่ๆที่มันขึ้นอยู่ในไร่ผมอะตรงนั้นผมมีพื้นที่ดินอยู่ประมาณหกไร่และจอมปลวกแม่งขึ้นเต็มเลยชาวบ้านก็เอาธูปมาจุด เอาผ้าสามสีมาหุ้ม แล้วก็แอบมาขอหวย ที่จอมปลวกนะครับผมรำคาญผมเลยสั่งลูกน้องว่าให้เอาหางรถไถดึงจอมปลวกให้พังให้หมด นะครับ ดึงให้พังให้หมดเลย ลูกน้องก็ทำมันก็เกิดสิ่ง ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ปรากฏว่าไอ้คนขับรถไถผมเนี่ยเครื่องรถไถดับและคนขับชักดิ้นชักงอเลยครับ แล้วก็มีลูกน้อง สองคนคอยเก็บซากไม้ ซากไม้ที่ดันไปนะครับ สามคนชักดิ้นชักงอเลย ชักดิ้นชักงอเลย จนไอ้จ่าโต้งเนี่ย ไอ้จ่าโต้งก็เลยโทรศัพท์ไปบอกผมนะครับ ไอ้โต้งก็จุดธูปบอก กับจอมปลวก นะครับว่าลูกช้างขอโทษด้วยเจ้านายสั่งให้เอาหางรถไถดึงจอมปลวกพังเลยจอมปลวกใหญ่มากเลยครับสูงใหญ่มาก นะครับ บอกจะตั้งศาลพระภูมิให้ท่านอยู่แทนนะครับ ผมก็ปลูกบ้าน หลังเล็กๆเข้าไว้ผมไปซื้อไม้เก่าเข้ามาเจ้าของโดนยิงตายไป แล้วมันผีดุไม่มีใครเขาเอานะครับผมก็ไปซื้อมา สามหมื่น บาทหรือมาปลูกกระท่อมผมนะครับ ผมก็เลยบอกเออถ้าอย่างนั้นมึงไปเอาศาลพระภูมิไปตั้งเขาไว้ นะครับแล้ว เดี๋ยวผมทำบุญขึ้น บ้านใหม่อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของบ้านคนตายด้วยผมไม่คิดว่าเป็นผีจอมปลวกหรอกครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นผีไอ้นั่นฮะ ผีเจ้าของบ้าน มากกว่านะครับที่มันโดนยิงตายนะครับ พอผมกลับมาถึงบนหกนะครับเอาเครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปผมก็ เรียนท่านสันนะครับว่านายผมขออนุญาตสองวันนะครับ แล้วก็บอกลูกน้องสนิทครับพวกมือปราบมือแปรลูกน้องผมนะครับเฮ้ย เดี๋ยว ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่กูหน่อยมันอยู่ในป่าเลยนะครับ ตอนผมไปก็ไปเจอตำรวจทองผาภูมิอยู่ที่สามแยกทองผาภูมิจะขึ้นที่สังขละบุรีผมก็แวะคุยกับลูกน้องนะครับมันก็เลี้ยงลิโพผมผมก็พูดคุยกันอะไรกันแล้วก็บอกใครว่างก็ไปทำบุญที่บ้านกูเว้ยนิมนต์พระไปเก้าองค์ วันนั้นคือวันที่ทนายสมชายหาย โอ้โหถ้าผมไม่ได้ไปขึ้น เดินทางไปทองผาภูมิ ไม่ได้ไปยกศาลพระภูมิ ไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้าน ไม่มีพระเป็นพยานเก้าคน ไม่มีตำรวจทองผาภูมิ ผมโดนจับไปแล้วครับท่านพันเอกทวีสอดส่องเป็นคนทำสำนวนคดีนี้นะครับผมก็บอกกับท่านทวีว่าไอ้วีกูไม่เรื่องนะไอ้ห่าทนายสมชายเนี่ยไม่เกี่ยวกับกูนะ นะครับเขาก็ปักหมุดมาที่ผมเลยครับ ครั้งแรกนะครับ รายละเอียดในคดีก็ไม่ขอพูดถึงนะครับมันก็ไปพันกับกลุ่มลูกน้องผมจนผมมาเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนแล้ว หัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดนะครับ คุณหมอพรทิพย์ยังเอาทหาร ไปค้นที่ศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดผมเลย แถมผมเคยเป็นผู้กำกับบ้านโป่งนะครับเอาทหารเรือเอาเครื่องมือพิเศษไปดูถัง ที่สงสัยว่าจะเผาทนายสมชายหรือเปล่านะครับที่บ้านโป่งนะครับเพราะปัก มันฟันธงมาว่าเป็นเรวัตธรรมไง จะไปหาเศษถังเศษอะไรที่บ้านโป่ง นะครับ เอาเครื่องมือพิเศษของทหารเรือไปเลยนะครับ แต่ไม่เจอครับไม่เจออะไรครับเพราะผมไม่ได้ทำนะครับเพราะผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้ทำท่านพล ตำรวจเอกธานีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้ผม ช่วยสืบคดี ทนายสมชาย หายตัวไป ท่านพลตำรวจโทฉลองสนใจขอให้ผมช่วยสืบคดีนี้ สมัยนั้นเป็นสมัยท่านนายกทักษิณมั้งครับ ผมบอกว่าผมไม่ทำไม่ใช่เหตุเกิดในพื้นที่ผม นะครับ ผมไม่อยากเอาความรู้ความสามารถผมไปทำคดีนี้ ก็เสือกมากล่าวหาผมก่อนครับ หาว่าผมเนี่ย ไปอุ้มทนายสมชาย ผมกับทนายสมชายไม่รู้จักกันเลย นะครับทนายสมชายไปร้องเรียนเรื่องกำนันโต๊ะเดงโดนซ้อม จริงเราจับกำนันโต๊ะเดง กำนันโต๊ะเดงท่านยังมีชีวิตอยู่ณเวลานี้ ก็พูดคุยกับผมแบบเพื่อนกัน แบบคนต่างอุดมการณ์กันกำนันโต๊ะเดงเกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบ เอ่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ผมบอกโต๊ะเดงมึงเกิดปีเดียวกับกูเลย ถ้ามึงปฏิวัติสำเร็จเนี่ยมึงจะเป็นอะไรวะเขาจะได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกผมก็บอกเออ ผมจะได้มีเพื่อนเป็นผู้บัญชาการทหารบกรัฐปัตตานีบ้างเว้ยก็คุยสนุกสนานอย่างนั้น ขึ้นเครื่องบินมาผมก็เป็นคน ควบคุมกำนันโต๊ะเดงขึ้นเครื่องบิน จาก สนามบิน อะไรบ่อทองมั้ง ผมนั่งคู่กับไอ้โต๊ะเดงอะฮะ เอามาส่งตัวที่กองปราบที่กรุงเทพครับ ผมไม่ได้ซ้อมเสริมเลยโต๊ะเดงเขายังมีชีวิตอยู่ครับทนายสมชายไปร้องเรียนเรื่องนี้ เลยทำให้ทนายสมชายหายตัวนี่โยงเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณอังคณาเลย คุณจะมาสงสัยในตัวผมเนี่ย นะครับ ว่ามีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวของสามีคุณเนี่ยไม่ได้ผมไม่ได้ทำและไม่เกี่ยว นะครับและไม่เกี่ยวแล้วผมก็ไม่เคยซ้อมกำนันโต๊ะเดงด้วยนะครับ จนกระทั่งเอาเรื่องว่าผมนี่ใช้มาตรการในการปราบปรามคนร้าย รุนแรงวิสามัญ คนร้าย จำนวนถึงเก้าสิบศพ ก็มันจะยิงผมผมจะไว้มันนำพ่อเหรอมันไม่ยิงผมผมก็ไม่ทำนะครับ เป็นการต่อสู้กันนะครับ ตอนนี้ไอ้จอมปลวกที่ดึงออกแม่งก็ขึ้นมาอีกแล้วครับมันไม่หมดเชื้อครับมันไม่หมดเชื้อมันก็ขึ้นมาใหญ่แล้วครับ ชาวบ้านก็ไปขอหวยแม่นทุกงวดแหละครับก็ผมก็ปล่อยครับผมก็ไม่ได้เข้ามาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ไปก็ไปเก็บส้มโอมาขายที่ไร่องุ่นนะฮะ เก็บส้มโอเก็บพืชผลมาอะไรมาพื้นที่อยู่หกไร่มั้งครับตรงนั้นนะครับ มีส้มโออยู่ยี่สิบห้าต้นทุเรียนยี่สิบห้าต้นลองกอง เงาะอะไรต่ออะไรมาเก็บมาขายฮะมา โอ้ย ไอ้บ้านหลังนั้นผมไม่มีใครกล้าไปนอนครับ ไม่มีใครกล้าไปนอนครับหนึ่งไอ้ตัวไม้นี่ก็ไม้ไม่ได้ไม้ดีนะไม้อินทนิลนะครับเจ้าของบ้านโดนยิงตายไปนะครับ แล้วขายใครเขาก็ไม่เอาเพราะผีมันดุ สองข้างๆก็มีต้นตะเคียนคู่อยู่ด้วยครับต้นตะเคียนคู่อยู่นะครับ ทั้งนี้ก็จอมปลวกขึ้นสามจอมเลยครับมาแต่ว่าผมดีครับมีเจ้าป่าเจ้าเขามีผีเป็นพวก นะครับเขาจะได้ปกป้องคุ้มครองผมนะครับ <laughs> ผมก็คิดว่า ดีคือผม ไอ้จอมปลวกกับผมเนี่ยตั้งแต่ผมเด็กแหละผมอยู่กับจ่าดิเรกสุขทวีนะครับอาผมเนี่ยนะครับอาเขยผมเนี่ย อาผมเนี่ยให้ผมเอาจอบไปขุดจอมปลวกประจำครับเอามาให้ไก่ชนกินนะครับ ผมก็ไม่ได้นับถือจอมปลวกแล้วครับเจอจอมปลวกตรงไหนผมก็ขุดครับปึ๊กนะครับปึ๊กปึ๊กปึ๊กมาแล้วแบกดินมามาทุบตึกให้ไก่มันกินนะครับ ให้กินปลวกนะครับและดินจอมปลวกเนี่ยผมก็ไปขุดมาแล้วก็มา นวดกับน้ำขยำปั้นลูกหนังสติ๊กเนี่ย ปั้นลูกหนังสติ๊กอะลูกหนังสติ๊กลูกดินนะฮะปั้นและเนียนสวยเลยครับมาเนี่ยดินจอมปลวกมันจะดีกว่าดินธรรมดาครับ ปลวกมันย่อยมาแล้วอะไรมาแล้วนะครับมาเนี่ย มาใส่โคนต้นไม้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปลวกแม่นไม่ตายนะครับมันก็จะขึ้นต่อนะฮะ ไม่ใช่ครับผมกับคุณอังคณาไม่เคยคุยกันนะนะครับแต่ว่า มันมีไอ้นี่ไงมันมีเชื้อไงตั้งแต่เขาสงสัยแล้วสงสัยว่าผมอุ้ม ฆ่าทนายสมชายนะครับ มา เอาเรื่องนี้ไป ถ้าผมไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำครับมานะฮะ โอ้ยผม ผมไม่เชื่อถือแล้วครับเรื่องผีเรื่องเจ้าอะไรนี่นะครับเรื่องผีเรื่องเจ้าอะไรนี่ผมไม่เชื่อถือครับไม่เชื่อถือนะครับ ผมเคารพศรัทธาในพุทธคุณนะครับ <laughs> นะฮะ จอมปลวกตรงไหนเนี่ย ต้นตะคงตะเคียนอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เห็นเขาทำสัมปทานไม้โค่นต้นตะเคียนเอาไปทำเรือประมงกันเยอะแยะเลยก็ไม่เห็นผีนางตะเคียนมันมา ทำร้ายอะไรเลยนะครับ แต่ต้นตะเคียนคู่นี่ผม ไม่ได้ไปโค่นครับก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นร้อยปีแล้วไงต้นเบ้อเริ่มเลยต้นเบ้อเริ่มเลยนะครับเวลาลมมาอะไรมามันก็ชอบจะโยกใส่กระท่อมลูกน้องผมอะลูกน้องผมก็เวลาลมมาก็ไม่กล้าไม่กล้านอนตรงนั้นนะครับ แล้วมันก็ชอบมีลิงลิงโทนมานะครับ ลิงโทนตัวใหญ่มากนะครับ ปีนไปขย่มยอดตะเคียนอยู่เรื่อยเลยนะไอ้ลิงพิเรนเนี่ยมันก็ ชอบไปขย่มยอดตะเคียนนะครับขึ้นไปบนยอดเลยนะครับขย่ม เหมือนกับมะขู่นะครับ แต่ผมก็ไม่ทำครับไม่ยิงครับลิงก็ปล่อยมันนะครับแต่ลูกน้องผมเห็นนี่ไม่ได้เลยนะครับมันปลูกข้าวโพด มันปลูกข้าวโพดไว้จะกินนะครับลิงมั่งหมูมั่งมากวนเยอะหมดนะครับหมูป่า มันไม่มีใครล่าครับผมก็ไม่ล่านะฮะชาวบ้านเขาก็ไม่กล้ามาล่าตรงแถวแถว สวนผมนะครับ